มนุษย์จะมองตนเองใน 3 รูปแบบคือ 1. มองตัวเองตรงกับความเป็นจริง 2. มองตัวเองสูงกว่าความเป็นจริง และ 3. มองตัวเองต่ำกว่าความเป็นจริง ซึ่ง Jona เป็นแบบรูปแบบนี้ การสร้างเป้าหมายให้ตัวเองที่เป็นของตัวเอง จะทำให้เรามีพัฒนาการ เมื่อคิดว่าไม่เก่งก็ซ้อม ทักษะไม่พอก็ฝึก สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน สำหรับคลิปนี้เราทุกคนล้วนต้องเติบโต Jona Brasta Super Robot Wars 30 เล่าถึงกลุ่มฮีโร่ที่อยู่ท่ามกลางสงครามและความขัดแย้ง แต่นอกจากนี้ในเนื้อหายังแฝงนัยยะสำคัญกับผู้เล่นผ่านตัวละครที่อยู่ในเรื่องราวด้วย นัยยะแฝงที่ว่านั้น นั่นก็คือการเติบโต ในจุดนี้เองคือ keyword สำคัญที่ Super Robot Wars 30 กำลังสื่อกับเรา
新宇宙歴100年、
แถมยังสะท้อนภาพชีวิตของคนทุกกลุ่มในสังคมอีกด้วย
世界が戦乱の闇に包まれつつある中、私たちの万能戦闘母艦
ทีนี้ เราจะมาวิเคราะห์กันว่า
ドライストレーガーは、
ปมเรื่องราวการเติบโตของพวกเขา
共に戦う仲間を集めながら、今日も戦いの旅を続けています。
ตรงกับกลุ่มคนในสังคมตรงไหนอย่างไร Jona Brasta MS gundamnarrative จากเด็กกำพร้ากลายเป็นเด็กที่ถูกคาดหวัง และเป็นนักบินที่ได้รับภารกิจสำคัญ การตามล่าฟีนิกซ์ แต่สิ่งที่ Jona ตามหาไม่ใช่ฟีนิกซ์ แต่เป็นความฝัน ซึ่งเป็นเป้าหมายของการเติบโตของ Jona มนุษย์จะมองตนเองใน 3 รูปแบบคือ 1. มองตัวเองตรงกับความเป็นจริง 2. มองตัวเองสูงกว่าความเป็นจริง และ 3. มองตัวเองต่ำกว่าความเป็นจริง ซึ่ง Jona เป็นแบบรูปแบบนี้ การประเมินตัวเองต่ำเกินไป Jona และมีคนอีกหลายคนบนโลก มีปมในรูปแบบนี้ ที่ประเมินศักยภาพตัวเอง ต่ำกว่าที่ตัวเองมี การประเมินตนเองแบบนี้ คนประเภทนี้จะไม่ได้เอาตัวเองไปเทียบค่ากับใคร แต่จะวนคิดอยู่ว่าเราทำไม่ได้ และเราทำได้หรอ ทั้งที่งานชิ้นนั้นอาจจะต่ำกว่าประสิทธิภาพที่ตัวเองมี การแก้ไขปัญหาเพื่อก้าวปมนี้ คือเป้าหมาย การสร้างเป้าหมายให้ตัวเองที่เป็นของตัวเอง จะทำให้เรามีพัฒนาการ เมื่อคิดว่าไม่เก่งก็ซ้อม ทักษะไม่พอก็ฝึก เพื่อให้เพียงพอไปถึงเป้าหมายนั้น Jona มีเป้าหมายของตัวเองคือการไล่ตามลิต้า ไม่ใช่ไล่ตามฟีนิกซ์เหมือนที่คนอื่นตั้งไว้ให้
死ねば溶け合えるんだろう。
สำหรับคลิปนี้นะคะ เก่าแล้วก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะมันอาจจะเป็นภาพสะท้อนในปมของเพื่อนๆได้ เพราะเราไม่เคยเปลี่ยนไป แต่การเติบโตจะทำให้เราเปลี่ยนแปลง